ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ Jinkougyou เจ้าชายน้อยที่เรารอก็ถึงคิวปรับสกิล1สกิลกับอีก2เอฟเฟกต์เราไม่ได้ว่าเจ้าชายน้อยจะภาพ SD ในกิล เราคุยกับเขาแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าบ้าน พอรูปลักษณ์เหมือนเจ้าชายน้อยที่เรารู้จัก ก็เลยแอบบอกตัวเองว่านี่คือเจ้าชายน้อยตอนโต จนกิจกรรมนั่นแหละ ชัดเลยหนึ่งสกิลที่เขาปรับมาก็เป็นสกิล Dream Binder ช่วยทำให้การโจมตีแรงขึ้นมานิดหนึ่ง และปรับอาณาเขตให้เสถียรมากขึ้น ส่วน2เอฟเฟกต์เรียกว่าปรับมาให้เก่งอีกแบบ จะมี Soul Binder กับ Distracted ที่ปรับมาพร้อมกันนะคะ ทุกคนคิดว่าเก่งขึ้นไหมเอ่ยเราว่ามันมาทางซับซ้อนเกินไป ปกติก็อยู่ยากแล้วเนาะ เจออันที่ปรับปุ๊บ มันต้องจัดมาแบบเป๊ะๆเลย ไม่งั้นเราจะไม่ได้ตัว boost สกิลที่เขาปรับมาในรอบนี้นะคะ แต่เก่งขึ้นจริง เคยห้าวลง PVP กับทีมแปลกๆก็คือ ยังเป็นเหมือนเดิมเลย เราเริ่มจากสกิล Dream Binder ที่เขาปรับมาเนอะ ของอันเก่าจะเป็นอาณาเขตเอกเทศ เสียงสะท้อนของธูปจากความทรงจำอันห่างไกลลอยออกมาจากกระถางธูปศักดิ์สิทธิ์ เริ่มการประลองหรือได้สกิล Dream Binder จะสร้างอาณาเขตมาริไวคงสภาพไว้ในสนาม3 turn ขณะที่อาณาเขตมาริไวยังคงอยู่ หลังจบ turn พันธมิตรที่ไม่ใช่ summon แต่ละคน Jinkougyou จะได้ stack Divine Mind 1 stack และมีโอกาสพื้นฐาน 40% ที่จะใช้ Soul Binder หาก Jinkougyou โจมตีศัตรู เราจะเห็นแล้วเนาะว่ายิ่งเข้า turn พันธมิตรยิ่งเติม stack Divine Mind ในการส่งไม้ต่อเป็นความเสียหายทางอ้อม หรือภาษาอังกฤษ Indirect Damage แก่ศัตรูทั้งหมดบนสนามตามพลังโจมตีของ Jinkougyou แต่จะต้องมีอยู่หนึ่ง turn เสียสละเติมเวลาให้อาณาเขตของตัวเอง มันเลยแอบเป็นจุดอ่อน เพราะว่าปกติก็อยู่ยากแล้ว ตัวบางยิ่งกว่าโอเซงูนะคะ แต่ของอันใหม่ยังเหมือนเดิม สกิล Dream Binder เขาเพิ่มทักษะเข้าไปอีกว่า ทุกๆ ความต่างของพลังป้องกันศัตรูต่อ 1% ของพลังป้องกัน Jinkougyou ถ้าพลังป้องกันของศัตรูยิ่งต่ำกว่าของ Jinkougyou มันจะ boost ความเสียหายให้เขา 1%ต่อ 1 พลังป้องกัน แต่มันแอบยากปะ แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าพลังป้องกันของเจ้าชายน้อยเราจะสูงกว่า นอกจากจัดเซตพลังโจมตีคู่กับพลังป้องกันเหมือนกษัตริย์แห่งวีรชน เราต้องบังคับเจ้าชายน้อยร่วมทัพกับคนที่เปิดมาปุ๊บเพิ่มพลังป้องกันหรือลดพลังป้องกันเขาลง เพราะแบบเนี้ยเราถึงได้บอกว่าต้องมาแบบเป๊ะหน่อย อย่างตัวของยามากาเสะสกิล Action Damage ของเขาสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูที่กำหนดได้2คน อาณาเขตของน้องคางูยะเพิ่มพลังป้องกันพันธมิตรทุกคน คนละ 25% โน้ตเพลงตัว soul ของคินาระก็มีเพิ่มพลังป้องกัน 40% บวก heal ตอนใช้งาน แต่มันสุ่มออก ได้เข้าปรับอาณาเขตมาดิไวให้คงสภาพตลอดทั้งเกมได้นะคะ เผื่อเราโดน control หรือว่าสถานะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขยาย turn หากเราได้สกิล action โพธิจิต มันจะการันตีคงสภาพเขตมาริไวอีกหนึ่ง turn กว่าสกิลอันนี้นะคะ ถึงอย่างนั้นต้องสนาเติมอยู่ดีนะ เริ่มการประลองมาเผลอไปติดสถานะ3 turn ติดกัน เท่ากับยังไงก็ต้องมีได้สกิลกลางอาณาเขตเหมือนของเก่านะคะ เอฟเฟกต์ Soul Binder ของอันใหม่จะเพิ่มทักษะจากของอันเดิม เราจะพูดรวบนะคะ ทุกครั้งที่เอฟเฟกต์นี้เกิดจะลดพลังป้องกันพื้นฐานของรายบุคคลลง 10% ต่อ 1 stack สามารถซ้อนทับ stack สูงสุด 5 stack ซึ่งตัวลดพลังป้องกันพื้นฐานรายบุคคลนั้นจะอ้างตาม status ของศัตรูแต่ละคน ศัตรูคนไหนมีพลังป้องกันเยอะ เราอาจเสียเปรียบ แต่ศัตรูคนไหนมีพลังป้องกันน้อย เราจะได้เปรียบตามเงื่อนไขสกิลที่เขาปรับมาพร้อมกัน สุดท้ายแล้ว ความเสียหายก็ขึ้นอยู่กับความต่างของพลังป้องกัน Jinkougyou กับศัตรู แล้วเสริมจากของอันเก่า เมื่อซ้อนทับกันทุกๆ 3 stack จะแปลงเอฟเฟกต์นี้เป็น Distracted และสร้างความเสียหายทางอ้อม Indirect Damage ตามพลังโจมตีของเจ้าชายน้อย 231% แก่ศัตรูทั้งหมดบนสนาม และเอฟเฟกต์ Distracted เหมือนมันจะ drop บางส่วนไปย้ายให้อีกเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตะกี้แหละก็เลยเหลือศัตรูคนใดที่มีเอฟเฟกต์ Distracted บนหัวและใกล้จะเข้า turn ตัวเอฟเฟกต์ Distracted จะบังคับศัตรูคนนั้นข้าม turn พร้อมกับลบเอฟเฟกต์นี้หลังจบการกระทำทุกคนคิดว่า สกิลที่เจ้าชายน้อยปรับมาเก่งขึ้นไหมเอ่ย เราคิดว่าเก่งขึ้นนะคะ แต่ต้องเล่นร่วมทับกับชิกิกามิเฉพาะทาง อย่างน้อยคางุระตำแหน่ง Onmyoji มีเพิ่มพลังป้องกันกับลดพลังป้องกันศัตรู buff ของจิกิกามิบางคนก็มีลดกับเพิ่มพลังป้องกัน หรือไม่อยากยุ่งยากจัดทีม ทีมสายพิษร่วมทับกับเจ้าชายน้อยง่ายสุด คืนนี้เรายังลองให้ไม่ได้เนาะ เราไม่เคยเล่นสายพิษจ๋าๆก็เลยอาจที่จะเลิกหนักหน่อย เพื่อทำให้ความต่างของพลังป้องกันศัตรูกับ Jinkougyou สูงมากขึ้น ถ้าพลังป้องกันของศัตรูสูง มันไม่ buff damage มันต้องเอาแบบไหนก็ได้ กดพลังป้องกันของศัตรูให้ต่ำกว่าตัว buff damage จากสกิลที่เขาปรับอันนั้นถึงขึ้นมาถาวร ว่าไปเหมือนชิกิ ต่างกันที่ทีมมันเซ็ตคนละโลกเลย เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายคิว